ครับ ตัวนี้เรียกว่าน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ LOC ใช้ทำความสะอาดได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีดผ้าก็ดี ถูบ้านก็ได้ ล้างห้องน้ำก็ได้ ซักผ้าก็ดีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมา ชมว่ารีดผ้าแล้วดียังไงนะครับ วิธีการใช้ก็คือว่าเติม น้ำไปกระบอกบ็อกกี้ แล้วก็เติม LOC ลงไป 1 ปั๊มอย่างนี้นะครับ ได้น้ำยารีดผ้า 1 ขวดนะครับ ผมสมมุติว่า กระดาษ 2 แผ่นนี้ เป็นผ้าที่เราซักมา แล้วก็เกิดรอยยับนะครับ ถ้าเรามีน้ำยา LOC ในการรีดผ้า มันจะทำให้การรีดผ้าเราง่ายขึ้น เพราะผ้าจะคลายตัวได้ดี ลองดูนะครับ ผมจะใส่ กระดาษยับๆไปทั้ง2แก้วพร้อมกันนะครับ จะเห็นได้ว่า แก้วที่มี LOC จะคลายตัวได้ดีกว่า ในขณะที่แก้วที่ไม่มี LOC จะคลายตัวได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในการ รีดผ้าเมื่อมี LOC จะทำให้ รีดผ้าง่ายขึ้นนะครับ และสำหรับการ ถูบ้านนะครับ ใช้น้ำ 4 ลิตรต่อ LOC 1 ปั๊มนะครับ ผสมไปในถัง สำหรับซักผ้าในการถูบ้าน นะครับ จะทำให้ ฝุ่น ที่เปื้อนมากับผ้าถูบ้าน ลงไปในถังน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมสมมุติอันนี้เป็นฝุ่นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ฝุ่นผงหรือแป้งนะครับ จะจมตัวไปในถังน้ำนะครับ ในขณะที่ถ้าเราใช้น้ำเปล่าในการซักผ้านะครับ ฝุ่นจะไม่จมไปในถังน้ำ ทำให้เวลาเราซัก ผ้าถูบ้านนะครับ ผ้าถูบ้านนะครับ ก็จะทำให้ ไม้หรือผ้าถูบ้านนั้น มี ฝุ่นหรือผงติดมากับผ้าที่เราซักไปในน้ำนั้นด้วย เปรียบเสมือนว่าเราย้าย ฝุ่นจากหน้าบ้านไปหลังบ้านนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ LOC ยังสามารถล้างห้องน้ำก็ได้ทำความสะอาด พื้นผิวอะไรก็ได้ที่ทำด้วยล้างด้วยน้ำได้นะครับ ผมสมมุติ อันนี้เป็นคราบ เปื้อนนะครับ เป็นคราบเปื้อนต่างๆ ผมสมมุติว่าเป็นคราบเปื้อนที่ เปื้อนน้ำมันเครื่องหรือ น้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นกีวีแบบนี้ก็ ล้างออกได้ยาก แต่ถ้าเรามี LOC นะครับ เรากดไป1หยดแบบนี้นะครับ แล้วใช้ทำความสะอาด จะทำให้คราบ ต่างๆ ออกได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะ ใช้ผ้าทำความสะอาดดูนะครับ จะไม่ทำให้กัดมือเพราะว่า LOC ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวนะครับ จะทำให้คราบกีวีนั้นออกได้ง่ายนะครับ แล้วคราวนี้เวลา มันมาเปื้อนที่ผ้านะครับ มาเปื้อนที่ผ้า เราก็สามารถใช้ LOC ในการซักผ้าได้ด้วยนะครับ ผมจะลองซักผ้าดูนะครับ ว่าคราบกีวี สักครู่นี้ จะเป็นยังไง นะครับ ก็จะเห็นว่าคราบกีวีที่ติดมากับผ้า ก็สามารถออก หมดแล้วนะครับ ถามว่า น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ LOC ขวดนี้สารพัดประโยชน์นะครับ ยังสามารถอาบน้ำสุนัขก็ยังได้ ท่านคิดว่าขวดประมาณเท่าไหร่ครับ เมื่อก่อนผมก็คิดว่า 600-700 บาท แต่จริงๆแล้วราคาขาย 185 บาท ราคาสมาชิกแค่ 170 บาทเอง น่าใช้ไหมครับ สวัสดีครับ